咱们现在聊一聊什么是旺夫相。
ตอนนี้พวกเรามาคุยกันว่าดวงหนุนนำสามีคืออะไร ได้แต่พูดว่าดวงหนุนนำสามีหนุนนำอะไร
都在说旺夫相，旺夫相，旺什么呢？
ผู้หญิงที่มีดวงหนุนนำสามีอันดับแรกคือหนุนนำสุขภาพของสามี
旺夫相的女生，第一就是旺丈夫的健康。
ตั้งแต่ที่สามีคนนี้ได้แต่งงานกับเธอ
从丈夫娶了这个女生之后，
สุขภาพของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
她的身体越来越健康，
ยิ่งอยู่ยิ่งกระฉับกระเฉง
越来越是精神抖擞。第二，
อันดับ2 หนุนนำการงาน
旺事业，让丈夫的这个事业
ทำให้ธุรกิจหน้าที่การงานของสามีดีขึ้นเรื่อยๆ
蒸蒸日上，
มีแต่ความรุ่งเรือง
发扬光大。
อันดับที่ 3 หนุนนำลูกหลาน
第三，旺子孙，这样的女生能生男生女，
ผู้หญิงแบบนี้สามารถคลอดลูกสาวลูกชายและมีลูกได้เยอะ
并且生得多，
หนุนนำให้ลูกหลาน
让子孙兴旺，
เจริญรุ่งเรืองมีลูกหลานสืบไป
香火得以延续。
อันดับที่
第四，
4 หนุนนำทรัพย์สิน
旺财富，这个女生
ผู้หญิงแบบนี้แต่งงานไปกับใคร
嫁给谁，谁家就能发达起来，
ก็ทำให้มีความร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวมีแต่ความเจริญมั่งคั่ง
这个财源滚滚，家族特别的财富兴隆。这四项之中
ในลักษณะทั้ง 4 ของดวงหนุนนำสามีแค่มีหนึ่งลักษณะที่จะนำพาประโยชน์มาให้นั่นก็ดีมากแล้ว
有一项能带来利益啊，所谓的旺夫，这已经很不错了。
คุณลองคิดดูว่าคุณเป็นแบบไหน
你想想你是哪一种？
โหงวเฮ้งของผู้หญิงที่มีดวงหนุนนำสามีเริ่มจากดวงตากันก่อน
旺夫的女人相，我们先从眼神说起。
โหงวเฮ้งของดวงตาที่ดีในการหนุนนำสามีก่อนอื่นคือตาดำและตาขาวแบ่งกันชัดเจน
旺夫的好眼神呢，首先是要黑白分明、透彻加明亮的这种感觉呢，这个人就是
ดวงตาดูสดใสแวววาว คนแบบนี้ฉลาดมีสติปัญญา
比较聪明智慧，
แล้วยังสงบอ่อนโยน
再有清静温和，
มีพลังแต่ไม่ก้าวร้าว
神足不暴突。
ถ้าเป็นแบบนี้
那么这样的话呢，就是非常
ก็จะเอื้อ ต่อความสามัคคีในครอบครัว
利于家庭的和睦，还个性比较温和，
นิสัยก็ยังสุภาพอ่อนโยน และเข้ากับผู้คนได้ดี
容易与人合作与相处。这种眼神呢，
ดวงตาแบบนี้เก็บพลังอยู่พลังไม่รั่วไหล
还藏神不漏神，
คือพลังงานจะไม่หายไปไหน
就是不漏气、不漏能量的意思。
ดังนั้นเธอจึง
所以呢，他才容易将来生出好的孩子，
สามารถมีลูกที่ดี ลูกที่มีบุญวาสนาดีได้และยังเอื้อประโยชน์ต่อหน้าที่การงานและโชคที่ดีของเธอ
有福气的孩子，而且也有利于他和他家庭乃至丈夫的整个事业
ครอบครัวของเธอ รวมไปถึง
和好的运气。
ของสามีด้วย ตอนนี้เรามาพูดถึงรูปร่างของคิ้วที่หนุนนำสามีกัน
现在我们讲一下旺夫的眉相。通常呢，
ปกติ
大家比较认可的就是柳叶眉，就形如像柳树的那个叶子。
ทุกคนจะรู้จักก็คือคิ้วใบหลิว เหมือนกับใบของต้นหลิว จุดสำคัญของคิ้วนี้ก็คือ
它的特点呢，就是这个眉毛的第一个就是带有弯曲性。
1. ลักษณะคิ้วจะโค้ง
那么第二个特征呢，
ลักษณะเฉพาะที่ 2 คือหัวและหางคิ้วค่อนข้างเสมอกัน
是前后整个是比较均匀的。那么第三
ลักษณะที่ 3 คือ
就是不能太细，也不能太宽，
คิ้วไม่บางไป ไม่หนาไป คล้ายๆกับ
大概是那种一颗韭菜之中比较偏细的那个韭菜叶
กุยช่าย ที่มีความกว้างของใบ
那个宽度。
แคบๆคนที่มีคิ้วลักษณะนี้
那这样的眉毛的人呢，
จะมี EQ
就是他的这个情商非常高，
ที่สูงมากๆ ดังนั้นในเรื่องการติดต่อและความสัมพันธ์กับผู้คน
所以他在和人相处与交往的时候呢，
การสื่อสารของเธอนั้นพลิกแพลงได้ดีมากๆ
就是他的灵活变通性是最好的
เพราะถ้าเราวาดความโค้งนี้ต่อ
啊。如果把这个弧度如果发展下去呢，
ก็จะเปลี่ยนเป็นวงกลม
最终变成圆形了。那么还有，
และยังมีเรื่องความยาวของคิ้ว
他这个眉毛长度如果长过眼睛的话，
ถ้ายาวเกินดวงตา แสดงว่าผู้หญิงคนนี้มีอายุยืนยาวนอกจากเธอจะอายุยืนแล้วสามีของเธอก็อายุยืนด้วย
就注定这个女人还长寿呢。她自己长寿，并且她先生的这个寿命也是长寿。
ลักษณะของคิ้วแบบนี้จะมีลักษณะพิเศษคือขนคิ้วทุกเส้นจะไปทางเดียวกัน
这种眉形它的特征呢，一定是每根眉毛
แล้วเรียงกันอย่างเป็นธรรมชาติ
就是往一个方向是顺的，
ดังนั้นพวกเธอจึงมีความอลุ่มอล่วยและมีปัญญา
所以天生的就比较圆融和智慧。
คุณคิดดูสิว่าถ้าผู้หญิงที่เต็มไปด้วยปัญญาแบบนี้แต่งงานไปกับผู้ชายคนหนึ่งเธอจะช่วยซัพพอร์ตสามีได้มากมายทีเดียว
那你想，一个充满智慧的女人嫁给一个男人，那么她对丈夫的各个方面的帮助一定是巨大的。那大家每天是开心的，
ทุกวันพวกเขาจะมีความสุข
所以对这个男人的健康来说
ดังนั้นถ้าพูดถึงสุขภาพของผู้ชายคือจะดีมากๆความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีมาก
也是特别好，所以对家庭关系来说也是特别好。
แล้วยังเรื่องการเรียนของลูกๆก็ดี
还有呢，对于子女的教育来说也好，
ดังคำกล่าวที่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายคนหนึ่งจะต้องมีผู้หญิงที่ดีหนุนนำสามี
就像俗话说的，一个成功的男人背后，一定有一个智慧、聪明、
ฉลาดมีปัญญาและอ่อนโยนแน่นอน
温暖的旺夫的一个好女人。接下来呢，我们给大家讲一讲旺夫的女生的鼻子。
ยังมีอีกตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง จมูกของผู้หญิงที่มีดวงหนุนนำสามีลักษณะของจมูกจะคล้ายถุงน้ำดีที่ห้อยลงมาถุงน้ำดีคืออะไร
旺夫的鼻子呢，大概形状呢，就是鼻如悬胆。那个胆是什么胆呢？
ก็คือถุงน้ำดีของหมู
通常就是猪的苦胆。旺夫相的女生的鼻子哈，
จมูก ของผู้หญิงที่มี
通常是
ดวง หนุนนำ
高挺直，
สามีปกติคือ
或者有力度的这样的挺拔感的。
โด่ง ตรง
她是有对找丈夫这件事情来说是很有主见的。
เวลาที่เธอหาสามี เธอมีความคิดเด็ดขาด
比如说一个女生可能平时生活中哈
ตัวอย่างเช่นเธออาจใช้ชีวิตค่อนข้างสับสน
有点糊涂，但是因为她是个旺夫命，
แต่เธอมีดวงหนุนนำสามี เวลาที่หาสามีหรือหาสามีแบบไหน
对于找丈夫和找什么样的丈夫，她到时候
ถึงเวลาก็จะเหมือนมีเทวดามาชี้ให้แป๊บเดียวเธอก็รู้แล้วว่าคนนั้นคือสามีของเธอ
就像神来之笔似的，她一下就通灵了，她就知道那个人是我丈夫。
เธอมีดวงที่ดีในเรื่องนี้
那这样就是说明她有这个好命。比如悬胆呢，就是大约这样一个形哈，
จมูก ที่เหมือนถุงน้ำดีนี้
这个鼻翼
ปีกจมูกห้ามใหญ่เกินไป
它不能太大，它是辅助
เธอจะช่วยสนับสนุนความคิดต่างๆของสามี
丈夫的各种的意念啊、策划和事业的，
ทั้งการวางแผนและธุรกิจ
所以她和丈夫之间呢，
ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเธอและสามีก็จะเป็นคนหนึ่งเป็นหลักอีกคนหนึ่งคอยช่วย
它是形成一个这个一主一辅的关系。
ถึงแม้ว่าจมูกจะโด่งตรงแต่ก็ไม่รู้สึกว่าผอม
鼻子虽然高挺，但是呢，不觉得那么瘦，
สมบูรณ์แต่ไม่อ้วน
富而不肥，
โด่งตรงมีความแข็งแรง
高耸有力，
แต่ไม่มีกระดูกปรากฏออกมาให้เห็น
但绝不露骨。在鼻头上，
และตรงปลายจมูกจะมีเนื้อที่อิ่มเอิบและเกลี้ยงเกลา
它会有一种圆润细腻的肉包裹的感觉，
ผิวและสีจะต้องชุ่มชื้นและสว่าง
肤色要润泽明亮，
แบบนี้ถึงเป็นจมูกหนุนนำสามีที่ดี
这就是好的旺夫的鼻型。
คางที่หนุนนำสามีมีความรู้แฝงอยู่พอสมควร
旺夫的下巴里面还是挺有学问的。通常
ผู้ชายคือคราด
我们会说，男人是耙子，
ผู้หญิงคือ
女人是筐。那个耙子呢，
ตะกร้า คราดจะกวาดเงินจากข้างนอกเข้ามา
从外面去耙钱回来，回了家总有个容器把它装起来，
พอเข้าบ้านก็มี ตะกร้าไว้เก็บเงิน
这些钱收起来啊，
นี่คืองานของผู้หญิง
那就是那个女主。
ดังนั้นคางแบบนี้อวบอิ่ม
所以呢，这个下巴呢，稍微要丰满
เล็กน้อย
啊，
ก็จะดีกว่า
圆满啊，就比较好。
เพราะเป็นชามสมบัติก็ควรที่จะกว้างและหนาเพื่อที่จะได้เก็บได้เยอะ
本来是个聚宝盆，应该宽大厚实哈，装得多啊，这个才是
แบบนี้ถึงจะร่ำรวย
更富贵。那么这个形象呢，
ลักษณะแบบนี้ก็เหมือนชามใหญ่ๆเวลาที่เราทานข้าว
就像我们正常吃饭的那个大碗啊，大约那个样子来对照下巴这一段，
ประมาณนี้ ที่สอดคล้องกับช่วงคาง
就是鼻子尖以下，
จากปลายจมูกลงมา หน้าของเธอ
那你的脸型是不是有点这个聚宝盆的感觉？
จะดูเหมือนชามสมบัติ ผู้หญิงที่มีคางแบบนี้
这样的下巴型的女生呢，
เธอซื่อสัตย์และจริงใจ
她的宅心仁厚，
มีความอบอ้อมอารี
还能包容，
สามารถ
能够
อดทนต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิต
承受得了人生的起起落落、
รสชาติของชีวิตตลอดจนอุปสรรคในชีวิตได้
酸甜苦辣和风风雨雨，
คนที่สามารถอดทนต่อสิ่งต่างๆได้ดี
对综合事物有强大承受力的人，
ถึงจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาอย่างแท้จริง
才是真正有福。
คนที่มีลักษณะคางแบบนี้
那么这样的下巴型呢，对于女生来说，
สำหรับผู้หญิง ถือเป็นข่าวดีเพราะเอื้อต่อการสืบทายาท
一个好消息，就是非常有利于生育，因此
และช่วยให้ลูกหลานเจริญ
也会子孙兴旺发达。
รุ่งเรือง แล้วถ้ายิ่งมีคางสองชั้นด้วยแล้วก็ยิ่งมีบุญ
如果有双下巴，就更有福。
ถ้าใบหน้าของคุณมีเนื้อค่อนข้างน้อย
那如果你的脸部的肉并不多，怎么看双下巴呢？
จะดูว่ามีคางสองชั้นอย่างไร
就是
ให้คุณก้มหน้า
低下头的话，
กด
你的
คางลงและส่องกระจก
下颌往回收一下，照照镜子，
ดูว่ามีคางสองชั้นหรือเปล่า
看有没有双下巴出来。
ถ้าเป็นคนที่ค่อนข้างอวบไม่ต้องก้มหน้าก็เห็นคางสองชั้นแล้ว
那稍微肥胖一点的人呢，都不用那么低头就有双下巴。
ดังนั้นคนที่มีคางสองชั้นมักจะมีความสัมพันธ์กับโงเห้งที่มีบุญวาสนา
这有双下巴的人呢，通常与这个有福的命相非常有关系。
ต่อไป
接下来再给大家聊一下
เราจะมาคุยกันเรื่องหูที่มีดวงหนุนนำสามี
旺夫相的耳朵。
มีหูแบบหนึ่งที่เรียกว่าหูใหญ่และชิดกับศีรษะ
有一种耳相呢，叫做耳大贴脑，
ก็คือใบหูทั้งหมดของเธอค่อนข้างแนบชิดไปกับกะโหลกศีรษะ
也就是它的这个整个耳朵呢比较服贴在靠近头颅上，从它的正前方去看过去的话呢，
ถ้ามองจาก ด้านหน้าของใบหน้า แทบจะมองไม่เห็นใบหูเลย
几乎看不见耳朵。当然看见的越少越好。
ยิ่งเห็นใบหูน้อยยิ่งดี หูแบบนี้เรียกว่าหูใหญ่และชิดกับศีรษะ
像这样的耳型就叫贴脑耳，
ถ้ามีลักษณะแบบนี้จะมีความเป็นผู้นำทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีเยี่ยม
就本身有这样的一种相，有这种的领导力，还有很好的配合力，还聪明智慧，
ฉลาดหลักแหลม และยัง
还容易
มีหน้าที่การงานมั่นคงได้ง่าย
得到铁饭碗。如果耳朵大的话，
ถ้าหูใหญ่พลังชีวิตก็จะเพียงพอสุขภาพก็จะดี
那么元气就足，身体就健康，
และมีอายุยืนยาว
还容易长寿，
และมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดโดยเฉพาะสีผิวความรู้สึกเสียงออร่า
还容易聪明智慧，并且肤色呀、感觉呀、声音呐、气质啊都会更好一些。
จะดีมาก นี่คือรูปลักษณ์ที่มีบุญของคนสุขภาพดี
这是健康的头像。耳有垂珠，下耳垂比较大，像一个
ติ่งหู ค่อนข้างใหญ่ กลม เหมือนเหรียญ
圆的钱啊，还要有一定的厚度。光有这样一个形，
และต้องหนาถึงแม้รูปลักษณ์จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าติ่งหูค่อนข้างบาง
如果厚度上比较薄的话，
พลังก็จะอ่อนลง
这个能量也弱了一些。如果够大、
ถ้าติ่งหูใหญ่และหนาพอ
够厚，
ก็คือ
这样的耳垂
มีบุญวาสนา
就是有福。
บุญวาสนานี้ก็คือบุญที่เธอทำ
那么这个福呢，这就是他通常来说是
หรือ
前世
พ่อแม่
或者是父母
ทำให้เธอจากชาติที่แล้ว
帮着给做的功德。
คนแบบนี้
那这样的人呢，就天生带财，
ก็คือคนที่ร่ำรวยและมีบุญมาแต่กำเนิด
天生有福。
หูลักษณะแบบนี้ก็คือหูที่มีบุญหนุนนำสามี
这样的耳相就是旺夫的耳相。一个女生啊，
ถ้าผู้หญิงเกิดมามีลักษณะหนุนนำสามี
有这个旺夫相，
ถ้ามี 一项
能够旺到1ลักษณะก็คือดีแล้ว
都是就不错了，那两项就很好了。
ถ้ามี2 ลักษณะคือดีมาก ถ้ามีหลายอย่างคือดีสุดๆเช่นหนุนนำสุขภาพ
如果是多项的话，那是好的不得了。像旺健康啊，旺事业啊，旺子孙呐，
ธุรกิจลูกหลาน
旺财富啊，
และเงินทอง
有这四项全能的
ผู้หญิงที่มีดวงหนุนนำสามีครบทั้ง4 อย่างนี้
这样的旺夫女生
พบได้ไม่มาก
是并不多见的。
ถ้าคุณอยากที่จะมีดวงหนุนนำสามีที่ดีกว่านี้
如果想达到这样更好的旺夫命啊，
เพราะดวงนี้นับเป็นชะตาชีวิตที่ดีของตัวเองนั่นแหละ
其实旺夫命也是自己的好命嘛，那就
ต้องสวดมนต์
多念佛，
ทำดีมีความคิดที่ดีให้มาก
多做好事，心存善念，
คุณก็
那么将来你就会成为
จะกลายเป็นผู้หญิงดีๆ
这样
ที่มีบุญวาสนา
有福的、旺夫的、
หนุนนำสามี
旺家庭、旺事业、旺子孙的
หนุนนำครอบครัว การงาน
好的
ลูกหลาน
女生。
ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่อาจารย์พูด
如果你喜欢我讲的内容的话呢，
ยินดีมากถ้าคุณกดติดตามช่องของอาจารย์
欢迎你关注和订阅我的频道，这样你能学到更多的知识。
แบบนี้คุณก็จะได้เรียนรู้มากขึ้น